เอ้ยเอาดีบ้านใหญ่จังวะ ฮัลโหลตรงไอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่ผมไม่ชัวร์ว่าคน
โอเคน้องตรงนี้บ้านบ้านเก่าใครวะ
บ้านถ้าเก่าสุดเลยโนซอฟครับพี่
เคิร์ส กูอยากเปลี่ยนกระเป๋ามากเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ควรไม่ได้เข้ามานานเหี้ยสล็อตชุดเลื่อนหมดเลยไอ้สัตว์ วิบัตรประกันกูมียี่สิบใบเลยเหรอวะ เหี้ยล่าสุดกูมาเล่นอะไรวะ
รอพี่หยอยนะถ้าพี่หยอยเข้าวอลมาเนี่ย
ล่าสุดกูไปเล่นเหี้ยอะไรมาวะทำไมบัตรประกันในตัวกูยี่สิบกว่าใบเลยวะเหี้ย อืม ล่าสุดกูมาเล่นอะไรที่นี่วะ
พี่หยอยมาหน่อยว่าพี่ฟ้าเข้าสล็อตหน่อยดิ
อื
เดี๋ยวผมไปดูคอมพิวเตอร์บ้านให้
ม ฮัลโหลน้องเดี๋ยวนี้สวิปเบสมันยังโหดอยู่ปะ ฮัลโหลน้องเดี๋ยวนี้สวิปเบสมันยังโหดอยู่ปะ
อะไรนะพี่
สวิปเบสอะมันยังโหดอยู่ปะ เดี๋ยวนี้
อะไรนะพี่
สวิปเบสอะมันยังโหดอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ไม่ dagger นะพี่
มันพอเล่นได้ไหม
dagger แล้วผมว่าติดพิษอะ
ต้องต้องไปขึ้น dagger แล้วเหรอตอนเนี้ย
ผมว่ามันแรงนะพี่ dagger สามทีตายแล้วติดพิษด้วย
เอาแล้วในแก๊งมีเยอะไหม dagger
dagger มีกันเยอะพี่ถือกันหมดทุกคนอ่ะ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มันขึ้นง่ายเหรอวะตอนตอนที่มันมาแรกๆที่ตีจนแบบตีจนงอมอะ dagger อะ
แล้วพี่บ้าอ๋ออาวุธเหรอตอนนี้ขึ้นง่ายแล้วพี่
เออ
เจ็ดสิบสามทีอะพี่
ผมตีไปสิบเอ็ดทีเอง dagger บางคนตีทีเดียวด้วย ตอนนี้มีดใหม่แล้วพี่มีดใหม่เพิ่งเข้าเลยแทงทะลุก่อปัดก่อไม่ขึ้น
อืม ตอนนี้ใครหัวเมืองวะที่นี่
น่าจะน่าน่าจะ เจ เค พี่
เอางี้เข้าไปขอลั่น เจ เค ได้ปะ
โห โดนเจ็ดเยียตามด่าอยู่เนี่ยพี่
ฮะมันตามด่าไหม
มันมันเหมือนไม่รู้อะพี่เหมือนมันเล่น airdrop แพ้พวกผมบ่อยๆแล้วมันแค้นมั้ง มันเลยลั่น airdrop พวกผมในวันนี้พวกผมก็เลย ก็ตามด่าที่วอลบ้านตามแซะทุกที่เลยที่ทำงานแต่มันแทงไม่ได้ไงเพราะว่าผมมี protect อยู่
พี่เพิ่งคุยกับไอ้หวังไปเนี่ยพี่เจอไอ้หวังที่สตาร์ไอ้ไอ้หวังมันมันบอกว่ามันมันไม่ได้มีอะไรกับเรา
ใช่หรอ ไม่แต่คนในแก๊งเขาอะดิทางนั้นอะคนชื่อมันมีคนในแก๊งเขาอยู่อะตามด่ามันมีคนคนนำอยู่
เออมันมี มันมีแล้วไม่กระทืบแม่งเลยอ่ะเอาแม่งเลย
ก็ก็แต่พี่รวยเขาบอกว่ารอรอเขาบอกว่ามันมาเอาเราแน่เพราะว่าผมเพราะว่าเราอะเคยมีแผลกับมันอยู่พี่
อ่า
ใช่ใช่มันเรียกเราตอนไหนก็ได้พี่รวยก็บอกว่าให้เตรียมตัวไว้ก่อน
ก็ก็เอาดิซัดได้หมดอ่ะมาเดี๋ยว
แต่แต่ยังไม่อยาก
ไอ้นี่เลยมึงก็รีบเคลียร์สล็อตกันให้ครบอ่ะ
รอดูอยู่พี่ก็
กูก็ซัดแม่งเลยเฮีย
ตอนนี้น่าจะประมาณว่างว่างอีกสี่แต่น่าจะมีมาอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเจ็ด มีคนมาคัดเยอะพี่แต่มันไม่ค่อยผ่านกันอะแบบ พวกผมเอาแบบเอาตึงเลย
อืมเอาตึงพี่ว่าอืมยากอยู่นะมึงหาแบบหาแบบพอมีพื้นฐานการเล่นแบบปานกลางว่ามันก็โอเคนะ
แต่แต่ ก็มีอยู่พี่ก็เดี๋ยวรอดูน่าจะประมาณยี่สิบหก
แบบมีเซนส์เกมอะเล่นไม่โง่ก็พออะ มีพื้นฐานการเล่นอะ
อาวุธอาวุธหนักเยอะอยู่พี่ตอนนี้แก๊งอาวุธหนักแบบหนักก็หนักก็หนักอะไม้แปดเกือบทุกคน dagger dagger น่าจะเกิดมั้ง
ไม้แปด
ใช่พี่ไม้แปดเนี่ย
ไม้เวลแปดอะนะ
ใช่พี่
แล้วมันตียากไหม
ก็ น้องน้องผมคนนี้ตีไปแปดสิบทีแล้วแต่คนพี่บางคนก็ตีทีเดียวบางคนก็ตีสิบทีมันแล้วแต่ดวงเลยอะผมบอกยาก
เรามันมันมันใช้ของเยอะไหมมันใช้ของเยอะไหม
ไม่ไม่ค่อยเยอะมากก็ตีคลิกแล้วประมาณเท่าไหร่สี่แสนปะ
ทีก็สี่แสนก็ไม่เยอะเอ็มเท่าไหร่วะน้อง
ฮะ
ไม่หมายถึงค่าเงินอะค่าเงินที่เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่พี่อยากรู้เฉย
หมายถึงอะไรพี่เอ็มประมาณ ร้อยห้าสิบ
อ๋อโอเคเนาะ
พี่
<coughs>
มาแล้วแหละพี่แต่ผมไม่ค่อยรู้ว่าแต่แต่ เงิน M มันหาเนี่ยง่ายอยู่พี่ M หนึ่งอะฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้แล้ว M เดียวอะ ไม้แปะมันตีติดเลือดไงตีแล้วเลือดตก
มันฟาร์มง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่ปล่อยรถดูดแป๊บเดียวก็ได้อาทิตย์ละสิบ M แล้วมั้ง
อ้าวเรื่องขอข้าวหน่อยดิน้อง
พออะไรพี่
หนึ่งสี่หกหนึ่งครับ
อ๋อกดแตกยัง
อืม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 
เหลือ
แต่ช่วงนี้ซ้อมอย่างเดียวเลยพี่เพราะว่าพี่รวยเขาบอกว่า
กลางมากลางมากลาง
ซ้อมก่อนแล้วก็เพราะตอนนี้สล็อตแก๊งมันแบบ มันก็เยอะแหละแต่แบบพี่รวยเขาบอกขอซ้อมอีกหน่อยนึงแต่แต่เริ่มจะได้มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
run กิจกรรมในเมืองเหมือน
พี่ทะลุมา
ไม่หวานไม่หวานเด้ง
เจ็ดเดียมันไม่รู้ด้วยมั้งว่าพวกมันคงคิดว่าพวกผมแบบคนน้อยอะไรเงี้ย เลยตามด่าแต่ผมไม่รู้ว่าเขาด่าเล่นหรือด่าจริงแต่น่าจะด่าจริงอ่ะแต่แต่วันนี้เห็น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 พี่หวังเขาเข้าแบบโพสต์ทวิตด่าอยู่เขาบอกไอ้เหี้ยฮิโรชิมึงมีอะไรกับกูไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เหมือนเขาโดนฮกซินฮกซุนเด้งสวนมา
ใช่มันโดนหกศูนย์มันเล่าให้พี่ฟังอยู่
ใช่ครับแต่แต่ว่าแต่ว่าพวกนี้แต่ยังตามแซะอยู่เลยนะแบบพวกผมแบบว่าน้องๆในแก๊งฟาร์มอยู่ก็แบบ ตามด่าตามอะไรเงี้ย เจ็ดเยีย
ก็ลั่นแม่งเลยลั่นแม่งไปเลย
แต่แก๊งแก๊งมันกากพี่แก๊งมันกากแบบกากสำหรับผมผมว่ากากแบบกากมากเลยอะ ของไม่ค่อยหนาด้วยรถประมูลก็น้อยกว่า
อืม
พี่รวยเขาบอกรอดูไปก่อน เขาบอกเขายังไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นเขาแบบอยากเอาแบบให้ชัวร์ก่อน พี่หน่อยมีเหรียญเอาพี่ฟ้าเข้าแก๊งมาเนี่ย ตามพี่จูดิพี่จูอยู่ปะ ผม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 ก็ไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ แล้วพี่เพิ่งว่างครับมาเข้าซอสหรือว่าไง
ใช่ครับเพิ่งจบ story ที่นู่น
ที่ไหนครับพี่ฮักเหรอ
ใช่ใช่
พี่เรียกพี่รวยเล่าให้ฟังอยู่ เป็นไงบ้างครับพี่ที่ฮัก
หนุกจัดเลยครับน้องเล่นกับโปร
ใช่เหรอโปรเลยเหรอพี่ โปรอะไรเนี่ยพี่
โปรมาหมดอะน้อง
ใช่เหรอขี้ลงขี้หลังเลยเหรอ
หลายมีมีหลายฟังก์ชันมีหลายฟังก์ชันน้องมีหลายฟังก์ชัน
ใช่เหรอโห แต่ที่นี่ก็มีนะผมเห็นอะพวกไล่เคส real time อะ
ไล่เคส real time มันยังไงวะ
แบบห่างกันเป็นโยชน์อะพี่แม่งเลี้ยวตามถูกทุกซอกทุกซอยเลยอะ
แล้วคือเองจะสื่อว่ามันใช้อะไรอันนี้
ไม่รู้อะพี่
มันแชร์จอหรือ
น่าจะประมาณนั้นอะผมคิดว่าอย่างไอ้
อะไร
story เมื่อ ครั้งไม่ใช่ครั้งล่าสุดเดี๋ยวไอ้ก่อนล่าสุดก็ น่าจะอย่างนั้นนะแบบประเทศนี้มันไม่มีกฎเคสใช่ปะล่ะพี่เราเอาศพไปทิ้งอะไม่ได้ห่อไม่ได้อะไรแม่งไปตามศพเจอในพุ่มเฉยเลยโคตรปั่นอะ
อ่า อ่า พี่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกเมืองนะถ้าไหนมันไม่ได้เจอจังๆจริงหรืออะไรมันก็
ที่ที่
มันก็เอาผิดไม่ได้หรอกเรื่องแบบเนี้ย
แต่แต่แต่ว่าอันนี้มันแบบว่ามันเป็น feel เหมือนแบบว่าเหมือนแก๊งผมมาอุ้มอยู่ใช่ไหมพี่แล้วแบบขับผ่านมันไปแล้วมันเติมน้ำมันอยู่แล้วมีแก๊งผมอีกคนหนึ่งอะรถอีกคันหนึ่งอะแก๊งผม
อ่า
ขับตามมันและห่างกันมากอะพี่แต่
อ่าฮะ
ใช่พี่เราอยู่บ้าน
คือคือเหมือนมีรถสามคัน get ไหมพี่คันแรกคือกำลังอุ้มอยู่แก๊งแก๊งแก๊งผม
อืม
บ้านแก๊ง
คันที่สองคือมันที่ขับตามคันที่สามคือแก๊งผมที่ขับตามมันอีกทีนึงแต่ในคันแรกเนี่ยไกลมากแบบไม่พ้นระยะสายตาเลยแล้วก็หักหักขึ้นเส้นดีจีไปแล้วก็หักแบบหักหายไปเลยอะ
อืม
ไอ้นั่นตามถูกหมดเลย
อืม แก๊งอะไรนี่อันนี้เรียกอะไรแก๊งอะไร
ไอ้แก๊งสีน้ำตาลแก๊งอะไรวะ ที่อยู่เมืองล่าสุดอะ อยู่พี่อยู่ว่าไง ตู้บ้านเหรอเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงนะพี่
อืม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 
เอาไปเลยนะพี่พี่เขากำลังไปหาเหรียญ เข้าแก๊งมาให้
โอเคน้อง แต่ของตอนนี้ขึ้นไม่ยากแล้วใช่ปะ
ไม่ไม่ยากแล้วครับพี่ ไม่ไม่ยากเลยไม่เท่าไม่ยากเท่าเมื่อก่อนเลยครับพี่อันนี้ตอนนี้สบายเลย
แล้วปืนปืนหกนี่พอได้เล่นแล้วปะ
ปืนหกกระสุนมันหกสิบนัดก็ถามแต่แต่วนไฟยังไม่ค่อยไหวอะสำหรับผม
ต้องต้องบวกอะไร
ต้องสักปืนเจ็ดบวกแปดครับพี่แล้วก็ไม่แน่ก็เป็น เอ็ม เค ทู ต้องเป็นสาม up ขึ้นไปเลย
อืม
ใช่ แต่ถ้าแบบ perfect สุดเลย เอ็ม เค ทู ห้าพี่
อืม
ยิงรัว
บ้าเลยเบะ
สวัสดีครับ
ไกล กระสุนเยอะ
นั่นคือพี่ไม่ได้อยากเล่นปืนอยู่แล้วน้องพี่อยากเล่นกลางไฟอะน้อง
โอ้ยอะไรกลางไฟ
ก็ ถ้าพี่ลั่นๆก็ไม้แปดเลยพี่ฟ้า ลั่นๆตีอัดตัวอย่างเดียวไม่ต้องคิดแล้ว
เอางี้ถ้าตีเอางี้ถ้าอันนี้ตีราคาเฉยๆนะ
ไม่พี่มีของพี่มีของอ่ะ
ไม่ไม่น่ามีเอาเอางี้พี่พี่ตีราคาให้ตีราคาให้เฉยๆนะถ้าถ้าไม้เจ็ดไม้แปดเนี่ยคิดว่าประมาณกี่บาท
อืม
เอางี้พี่ถ้าพี่ถ้าพี่มีสัก
หมดกี่บาท
อืม
ห้าสิบล้านอะผมว่าพี่ได้แน่
ห้าสิบล้านนี่คือจบเลยเหรอ
อ่ะไปอันนี้พื้นพี่มีไม้อะไรอยู่
มันอยู่ที่ดวงอ่ะผมพูดยากว่ะพี่อันตอนนี้พี่ไม้อะไรอยู่ตอนเนี้ย
ไม้สูตรเลยพี่ไม่เคยบวกเลย โอ้พี่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วของพี่
เอ้ย
โอ้ยไม้
มีตั้งแต่
ไม้สาม
ห้าวะ
แพทแรก
เอ้ยไม้ห้า
ไม้ห้านี่
ไม่ฮะ
โอ้โหอีกสามขั้นเอง
พอนะห้าสิบล้านผมว่า
ห้าสิบล้านพอ
พี่อยู่ ชิวๆพี่ถ้าพี่ดวงดีอ่ะ
อยู่เลย
เออเออไม้
อยู่เลย
ได้ dagger สักเล่มอะผมว่าเลย
ห้าใช่ไม้ห้าไม้ห้า
อยู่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 
ดีพี่อยู่เลยไม้ห้าอยู่เลย
ไม้ห้าอยู่
ไม้ห้ามันทีร้อยแล้วพี่แต่ damage มันเบาเฉยๆแล้วก็วิดเบดวิดเบดก็ลองไปขึ้น dagger พี่ dagger ขึ้นไม่ยาก
แฮกเกอร์กูตีไปหลายทีแล้วนะตอนหน้าตอนพี่มาช่วยฮกซุน
ใช่หรอ
story เมื่อประมาณปีที่แล้วอะ
ผมไม่ตอนนี้ตีตีง่ายแล้วพี่
ไม่ปีแล้วกับปีนี้ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้มันตีง่ายหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เราห้าห้าถึงแปดนี่คือหมดคิดว่าหมดเยอะไหมไม้
มันอยู่ที่ดวงพี่เว้ยเอาตรงปะ
อืม หาลั่นหน่อยดีกว่า ไม้เจ็ดไม้แปด dagger พอละ อันนี้ถามจริงๆนะคือตัดสินใจที่จะทำจะใช้ชื่อฮิโรชิเราทำทำที่นี่กันเนี่ยคิดว่าจะคิดว่าจะได้ทำยาวไหมคิดว่าไปสุดป้ายไหม
ต้องถาม ตอนเลยอะ
ไม่มันก็ต้องถามพวกมึงด้วยดิพวกมึงก็รู้คำตอบกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยผม ผมมาใส่สุดอยู่แล้วผมชนได้ทุกแก๊งอะเอาตรงไป
โอเคถ้าไปสุดป้ายก็ตามนั้น ขอ top หนึ่งสี่เดี๋ยวนี้พี่ยังจีบสาวอยู่ไหมครับไม่ได้มาดูนานแล้ว พี่ทำนานเนี่ยพี่คิดถึงสมัยที่ทำ SMD ที่นี่เลย มันเพิ่งจะมาเริ่มทำกันเอง ผมเดียว ไอ้รวยมันเพิ่งจะมาเริ่มทำเองมาดู
จอน พี่หอยได้ย่างเหรียญนี่ เอ้ยผมไม่เมื่อเมื่อเมื่อกี้เป็นไงแต่ เนี่ยพี่พาเดี๋ยวให้พี่ผมเชิญเนี่ยพี่เขาเชิญเขาแกะ
เมอ
ครับ
อ้าว
เนี่ย
มาละ
พี่หอย
เอ่อหนึ่งสี่หกหนึ่งครับ มันเชิญอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปทีซีแล้วครับพี่มันเชิญได้เลย
เออดีว่ะ
เข้าไปครับ
โอเคเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเหรอแค่นี้
ใช่ครับพี่เข้าแกงแล้วเดี๋ยวลองลองลอง
ดูดูมีมีบัตรแก๊งในในตัวไหม
ปิดประตูบ้านพี่ถ้าเปิดได้ก็เรียบร้อยแล้ว
บัตรแกง อ่าอ่าบัตรแกงมาแล้วครับบัตรแกงมาแล้ว
ลองเปิดประตูบ้านแบบเดินดูพวกตู้บ้านก็ได้ครับพี่
ลองครับลองเปิดประตูบ้านเลยครับ
พวกพวกชุดพวกคราฟของอะไรได้ไหม เปิดได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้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 
ก็มีโต๊ะนี่เนี่ยพี่ผมพาดูมีโต๊ะครับยากันตันพวกยากันตันยาอะไรอยู่เงี้ย อันนี้จะเป็นเฉพาะแก๊งที่มีบ้านเวลสองเวลตันนะพี่ถึงจะคราฟได้ยากันตัน
อ่าอ่าอ่าพี่ทันอยู่
อ่ะ ประมาณนั้นครับพี่ ถ้าพี่มาช่วงปีแล้วน่าจะทันอยู่มั้งครับพี่ใช่ไหม
ทันทันโหพี่ทันตั้งแต่แรกๆแล้วตั้งแต่บ้าน ยังมีไม่กี่แก๊งที่มันเป็นบ้านแบบ
อ๋อ
พี่มาตั้งแต่แฟม เปิดยังไม่ถึงสองปีอ่ะน้อง
อ้าว พี่หยอยตื่นแล้วเว้ย
ผมนึกว่าพี่เลิกเล่นไปก่อนผมนึกว่ามันผมเพราะว่าผมเพิ่งมาเพิ่งสามสี่เดือนเอง
ทานทานทาน ทานบ้านใหญ่พี่ทานบ้านใหญ่พี่ทาน
พี่รวยเขาเล่าให้ฟังอยู่
ทานทาน
เจ็ดเยียแซะเรื่องเก่าเลยพี่เห็นพี่รวยเล่าให้ฟังว่าไปแซะเรื่องเก่าอะไรของฮิโรชิสมัยเก่า
นี่เป็นใครโดนแซงอ่ะ
เรื่องอะไรวะ
เพราะว่าแบบเชื่อมแบบเหมือนเหมือนมันมันแซะเรื่องสกอร์หกสิบศูนย์มั้งครับพี่
หกสิบศูนย์
ใช่แต่เห็นพี่รวยพูดว่าตีแต่ตีกับเจ็ดเยียแม่งไม่เคยชนะ fight เลย
ใช่มันไม่เคยชนะไฟท์แต่ไปแพ้อุ้ม ตอนนั้นพวกพี่แพ้อุ้มเราคือพวกพี่มากันแป๊บเดียวด้วยตอนนั้นพี่มากันประมาณสองสองเดือนกว่าเอง
เก็บ อ๋อ เห็นพี่รวยเขาบอกว่าปืนมันเยอะกว่าใช่ไหมครับพี่
ใช่ตอนนั้นไม่มีของกันเลยมีก็แต่ปากหลามเขียวอะแต่มันมันไม่ชนะไฟพวกพี่สักไฟเลยแม้แต่ไฟเดียว
อ๋อ
อืม แต่ไปแพ้อุ้มไงแพ้อุ้มมันไล่เคสกันไม่โหดปืนก็ไม่เยอะตอนนั้นอะมีแต่ปากหลามตอนนั้นอะมาแบบใหม่เลยใหม่กิ๊บใหม่แกะกล่องเลยแหละตอนนั้นอะ
อ๋อ เออ
แต่ก่อนอยู่ตรงบ้านอ่า เอ็ม เค เค เก่าปะใช่ไหม
อะไรเนี่ย
ใช่ครับใช่ ตั้งแต่สมัยอยู่ตอนแรกอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ตรงตรงเล้าหมู อันนั้นคือตอนตอนผมมาแรกๆเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งก็คือตรงนั่นแหละตรงบ้านบ้านบ้านแอล
บ้านเอ็ม
เค อ่ะบ้าน แอล เค อ่ะตรงป้ายไววูดอ่ะเขาไววูดอ่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วตอนล่าสุดตอนนี้เป็นบ้านวาเลน
บ้านวาเลน ครับ
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับพี่ใช่เป็นบ้านแก๊งสูทสีส้ม
ครับบ้าน
แล้วเขายังอยู่ไหมวาเลนอ่ะแก๊งวาเลนอ่ะ
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่
อ๋อแต่เขาขายบ้านให้เหรอหรือว่าไง
ไม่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 ชัวร์ครับพี่ แต่แต่ตอนนี้เป็นวาเลนเป็นเจ้าของอยู่
อืม โอเค
เจอกันครับ
เออเดี๋ยววันดี
เจอกันครับเจอกันครับได้ครับได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันข้างนอกแล้วกันน้องเดี๋ยวน่าถ้าจะเล่นพี่ก็น่าจะต้องเข้ามาทำของแหละไม้สักไม้เจ็ดไม้แปดแล้วก็ dagger อะคิดว่าน่าจะต้องน่าจะต้องมีอยู่แล้วเพราะแก๊งอื่นเขาก็มีกันหมดถูกปะ
ได้ครับพี่ ได้ครับพี่
ส่วนใหญ่
ก็ถ้าถ้าไปแบบเป็น tier สูงก็ควรจะมีหมดครับพี่แต่แก๊งใหญ่ๆส่วนมากเนี่ยจะมีมีทุกคน
อืม
ใช่
ในแก๊งเรานี่อันนี้ dagger ทุกคนปะ
ก็เกือบเกือบทุกคนครับมีประมาณสองสามคนเองครับที่เป็นปากหลามสวิตเบสที่เหลือ dagger หมดเลยครับ แล้วก็มีพวกสนับพวกมาเชแดงก็เยอะอยู่ครับ
อืม แล้วสนับสนับสนับห้ากับมาเชห้านี่มันแพงปะตอนนี้
โอ้โหยมันตีติดร้อยแต่มันร้อย M ครับพี่มูลค่าประมาณถ้าแบบเริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงห้าประมาณร้อย M
อืมโอเค พี่มาว่าแค่ไม้แปดกับ dagger น่าเหลือๆแล้วล่ะ
ไม้แปด dagger ก็ลือได้แล้วพี่
เออ
แรงอยู่ครับแรงอยู่
อืมก็เท่าที่ฟังดูก็ไม่น่าจะขึ้นยากอ่ะโอเคน้องยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าข้างนอกก็ได้บ่อยรวยดึงดึงพี่เข้ากลุ่มด้วยแล้วกัน
ครับพี่ ได้ครับพี่
โอเคน้องเดี๋ยวว่ากันน้อง
พี่ จะตอมออะไรไหมครับพี่
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวตอมอตรงนี้เลยเดี๋ยวค่อยเข้ามาแต่งตัว
ได้ครับพี่ฟ้า พี่เจอครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับเจอกันครับเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ย airdrop เล่นกี่โมงบ้างอ่ะที่นี่
airdrop มีสองทุ่มเอ้ยมีสามทุ่มครึ่งครับพี่แล้วก็มีธนาคารธนาคารสองทุ่มแล้วก็มีธนาคารห้าทุ่มครึ่ง
อืม
แต่แต่ช่วงนี้เหมือนเหมือนจะเอาซ้อมไปก่อนนะพี่แต่มีวันอาทิตย์แต่พรุ่งนี้วันเนี้ยวันเสาร์อะวันพักแก๊งแล้วก็มีวันอาทิตย์วันอาทิตย์อะเล่นเล่นกิจกรรมใช่แล้วก็วันจันทร์คิดว่าพี่รวยน่าจะเอาเป็นซ้อม
อืม อ่าโอเครู้เรื่องครับรู้เรื่องไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้รวยมันพิมพ์บอกพี่ก็ได้โอเคน้อง
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกก็ได้ครับพี่ ได้ครับพี่ได้ครับ
อันนี้ชุดชุดมันเปลี่ยนที่นี่ได้ป่ะหรือว่าต้องไปเปลี่ยนร้านเสื้อผ้า
เดี๋ยว เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนเปลี่ยนร้านเสื้อผ้าได้ไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวผมพาไปก็ได้พี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยเข้ามาก็ได้โอเคครับเดี๋ยวว่ากันน้อง
ได้พี่ขอบคุณมากครับ
เจอ
เจอกันครับ
เจอกันครับพี่
ครับผมครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
มีแผ่นเปลี่ยนสีนี่โอดินจากคนเล่นเป็นนะทำได้ขนาดนี้เก่ง ไปละพักแล้วคนเดียว เดี๋ยวผมเข้ามาหาดันของไว้ น่าจะได้ลั่นดูทรงน่าจะได้มันที่นี่ น่าจะได้มาน่าจะได้มา โอเคเจอกันทุกคนลงเตรียมละบ๊ายบายครับ เดี๋ยวไงก็เรื่องโปรก็เดี๋ยว ให้น้องมาส่งไปแล้วก็ให้เขาหาคลิปมาแย้งกัน มาดูแล้วเฮียนายกแม่งอยู่คนเดียวแม่งน่านาน ก็เดี๋ยวให้เขาหาคลิปมาแย้งอะ ว่าถ้าบริสุทธิ์ใจหรืออะไรจริงๆผมว่าเขามีมาแย้งอยู่แล้วแหละเขาไม่ปล่อยให้เขาโดน โดนด่าหรอกไม่ปล่อยให้เขาให้ตัวให้แก๊งให้ตัวแก๊งเขาเองโดนด่าฟรีหรอก อืม นั่นแหละครับตามนั้นไปหาข้าวกินละเจอกันทุกคนบ๊ายบายครับ เดี๋ยวมารันแฟมให้ดูไอ้น้อง